เริ่มต้นอันนี้แค่จุดเริ่มต้นแล้วไปตรงไหนต่อ
เฮ้ยแต่เฮียตี
เฮียตี
อร่อยอร่อยอร่อยมาก
เฮียตีก็หมดจะ 2,000 จะ 2,000ยัง
อร่อยเหมือนฮะคือเพราะว่าคือต้องเอาเกรดพรีเมียมอะไรเงี้ยถ้าแบบไอ้ที่เขาแบบไม่รับประกันเนื้อขีดละ60อะมันจะ มันทีดิบ
สุกไม่ทั่วภู
ดิบ 10สุกมันสุกไม่ทั่วภูแล้วก็มีพวงมณี
หาคำตอบก่อน
ไป ไปข้ามมาเลย เดี๋ยวเราจะไปกันต่อแต่ทุเรียนถูกลงมากๆแล้วเนาะ จากวันนั้นที่เรามาขีดละ50 60แต่ตอนนี้ก็ประมาณขีดละ40ก็ได้แล้วขีดละ45ก็ยังมี มังคุด เงาะก็คือ3 โล 100นี่ค่ะ ถนนทุเรียนของ ตลาดไอยรา ตรงนี้ก็จะ อันนี้ขีดละ49 39ตอนนี้เป้าหมายเราเหลือพวงมณีค่ะ
ภูเขาไฟ
โอ้ภูเขาไฟ อันนี้ที่ อันนั้นเท่าไหร่นะที่นั้นที่70ใช่ไหม70หรือเท่าไหร่50
65
65ครั้งที่แล้วเรามากินภูเขาไฟ65นี่หมอนทองเยอะไม่เดินเดินเลยมันเดินอันนี้ ขีดละ50มีหมอนทองระยอง เราก็จะมาหาพวงมณี
ถามได้แต่พี่ดูก่อนได้นะคะ
ความพรีเมียม
เลือกเนื้อเลือกภูได้จ้า
โอ้โหทั้งถนน มันจะเป็นหมอนทองหมดเลยอ่ะ
แล้วเดี๋ยวบ่าย 2เดี๋ยวโทรไปใหม่
เขาไปไม่ได้อยู่ดีอะลูกเพราะว่าเขาติดรถนะคะ
กดออนแล้วก็กดเย็น
แต่ถ้าเขาเบียดมาทางนี้เขาก็น่าจะได้อยู่ ก็รอให้เขาเบียดไปก่อนถ้างั้น ถนนก็จะแบบ ความสุข ไอตัวที่แม่เลือกมาใหม่แล้วจะกินทีหลังไง เอ้ยน้องหอม ร้านที่น้ำหอมเคยกินอ่ะ เฮ้ยแต่ว่าเหมือนมันขึ้นราคาแล้วอ่ะภูเขาไฟอ่ะ อันนี้ก้านยาวขีดละ60ขีดละ40หมอนทอง
ร้านชื่ออะไรวะ อะไรอะไร
อันนี้ของปลาจีน ขีดละ65หมอนทองถ้าพรีเมียมหน่อยเนาะ ถ้าแบบพรีเมียมจริงๆก็คือขีดละ80โอ้ ภูเขาไฟนี่ขีดเท่าไหร่อะคะ
ขีดละ80 บาทค่ะลูกค้า
อ๋อภูเขาไฟขีดละ80
เลือกเนื้อได้ค่ะขีดละ40 บาทก็มีนะคะ
เออเอาเนื้อที่แบบทานตอนเนี้ยค่ะ
เลือกได้ค่ะพี่ใส่ถุงมือเลือกเลย ใส่ถุงมือได้เลยค่ะถุงมือ
อ๋ออะ ใส่ถุงมือนะ ใช่ร้านนี้ไหมหอม เอาแบบเนื้อแบบทานตอนเนี้ยเดี๋ยวนะ เออ อันนี้มั้งน่าจะได้มั้ง
ลูกค้าเอาสุกพอดีทานใช่ไหม
ใช่ใช่ หรือว่าตัวนี้ได้ เนี่ยค่ะเดี๋ยวลองชั่งตัวนี้ลองชิมอันนี้ จ้ะ เรา
ต้องยกเวท
กินขีดละ8 272ใช่ไหมคะเดี๋ยวโอนจ่ายก่อนนะคะ